สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่จะมาพูดถึงเรื่องของ การได้มีโอกาสไปเป็นทีม mentor ครับที่ ในหัวข้อวิชา Product Management หรือว่า PM นะครับ ซึ่งอาจารย์คริสติน่า แห่งมหาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเป็น ผู้บรรยายนะครับเป็นหลักในผู้บรรยายแล้วก็มีทีมTeacher Assistant TA แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่มีประสบการณ์เนี่ยได้เข้ามา เป็นอาสาสมัครสำหรับ เป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้เรียนในนักศึกษาที่เรียนในวิชา Product Management ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ ก็ ผมก็ สมัครไปเป็นอาสาสมัครผ่านช่องทางที่ อาจารย์คริสติน่าได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ มีการ ตอบกลับมา ขอแสดงความขอบคุณที่ อาสาไปเป็นทีมพี่เลี้ยงหรือว่า mentor ในรายวิชาใน ภาคการศึกษานี้นะครับ ทีนี้ ในครั้งนี้เนี่ยจะขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องที่ ตัวผมเองได้ เรียนรู้เนาะส่วนหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะเข้าไป ร่วมในรายวิชาลักษณะแบบนี้ครับ มันก็เหมือนกับว่ามันเปิดโลกเปิดโลกทัศน์มุมมอง เนื่องจากผมไม่ได้ สังกัดอยู่ใน ระบบของการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยนะครับดังนั้นแล้ว ตอนในช่วงที่ออกมาหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยก็ทำงานทางด้าน การให้คำปรึกษาแนะนำหรือว่าเป็น ที่เขาเรียกว่า Management Development Consulting คือให้คำปรึกษาแนะนำในการพัฒนาศักยภาพของบุคคล ทีม แล้วก็ตัวองค์กร ที่จะ ทำให้คนเก่ง ทีมแกร่งกระบวนการเยี่ยม แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ เยี่ยมยอดหรือยอดเยี่ยมเหนือกว่าธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานหลัก 100% เลย ดังนั้น การ เข้ามามีส่วนร่วมในรายวิชาลักษณะแบบนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ มีชื่อเสียงอาจารย์คริสติน่าเนี่ย เขียนหนังสือแล้วก็ตีพิมพ์หลายภาษานะครับ หนังสือขายดีสำหรับบ้านเราก็ จะเป็น radical focus ในเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของ OKR ครับ แล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมแบบนี้เนื่องจากมีทีม mentor เนี่ยหลายท่าน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะ สังกัดอยู่ในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้เรียนรู้วิธีการเนาะในการเก็บ เอาสิ่งที่เขาได้มีการพัฒนาในระดับเขาเรียกว่า ระดับนานาชาติหรือระดับ world class นะครับ เอากลับมาประยุกต์ใช้กับงานที่ตัวเองใช้ทำมาหากินเลี้ยงชีพ 100% แล้วก็ส่งมอบ บริการที่ มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับให้คน ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพนี้เป็นคนที่มี ศักยภาพสูงขึ้นทีมก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น ระบบงานและกระบวนการในองค์กรก็ดียอดเยี่ยมขึ้นแล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอดเหนือกว่าธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เก็บเล็กผสมน้อยอย่างในรายวิชานี้ขออนุญาตแชร์ในครั้งนี้ครับว่าได้แง่มุมอะไรบ้างที่เอามาใช้แล้วก็ เร็วๆนี้ในเดือนนี้ก็จะมี ได้รับเชิญไปเป็นผู้บรรยาย ในปีที่ 5 ติดต่อกันละของโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศก็น่าจะได้ เอาเรื่องพวกนี้ครับไปสู่ การพัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นผู้เข้าเรียนใน วงการทหารอากาศนะครับเป็นเสนาธิการนะระดับของเสนาธิการเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของ คนที่จะต้องเริ่มที่จะคิดแผนงานแล้วก็เอาสิ่งที่เป็น ทิศทางต่างๆที่หน่วยเหนืออยากจะให้เกิดขึ้นมาขับเคลื่อนให้เกิดมรรคเกิดผลนั่นเองนะครับ ในรายวิชา Product Management เนี่ยผมเกริ่นในครั้งแรกไปแล้วครับว่ามันไม่ได้เฉพาะตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่เราเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมานะครับเช่นหูฟังอย่างเงี้ยครับเราพัฒนาขึ้นมาอันนี้มันจับต้องได้และรวมถึงเรื่องของบริการที่เราจับต้องไม่ได้ด้วยนะครับ ในอะไรก็ตามที่อยู่ในกลุ่มของการส่งมอบคุณค่าให้กับผู้ที่เป็นผู้รับบริการผู้ใช้งานอันนั้นก็ถือว่าอยู่ใน ส่วนที่เราเรียกว่า Product ซึ่งจะต้องมีเรื่องของการบริหารและการจัดการด้วยนะครับเรามาดูครับว่าที่ Stanford เขาทำยังไงกันบ้างในเรื่องนี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงโดยองค์รวมของ สไตล์ของแต่ละ lecturer นะครับอย่างอาจารย์คริสติน่าเขาบอกว่าเขาเป็น lecturer เป็นหลักนะส่วนของการที่เขามีเวลาที่ไม่ได้ไป interrupt หรือว่าไปเบียดเบียนในเวลาที่เป็นเวลาสำหรับ การบรรยายและการสอนให้กับกลุ่มผู้เรียนนะกลุ่มนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะเอาเวลา ที่เป็นเวลาต่างหากเลยนะครับไปทำภารกิจที่ว่าด้วยเรื่องของการเป็น speaker เป็นผู้ที่ ได้รับเชิญไปพูดในเวทีสัมมนาใหญ่ๆ แล้วก็เป็นอะไรครับเป็นเรื่องของการเข้าไปโค้ชไป consult ใน แล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองด้วยส่วนนั้นก็คือสตาร์ทอัพนะครับ ใน Stanford เนี่ยถ้าเราถอดแบบนะหรือ Modeling นะครับการจัดการเรียนรู้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของคนที่เป็นผู้เรียนเนี่ย สไตล์โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมี 3 องค์ประกอบด้วยกัน 3 อันเนี้ยจะไปด้วยกันนะครับ คือ instruction ก็คือว่าเป็นการ lecture คือให้องค์ความรู้กับผู้เรียนนะครับ ว่าให้เขารู้องค์ประกอบ รู้วิธีคิด รู้วิธีการรู้สิ่งที่จะต้องเอามาใช้เพื่อจะสร้างผลลัพธ์นะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็คือว่า ให้ผู้เรียนเนี่ยได้เอาสิ่งที่ได้รับจากการสอนนะจาก instruct เนี่ย lecturer โดยผู้บรรยายเนี่ยผู้สอนเนี่ยเอามาสู่การปฏิบัติลงมือปฏิบัติ ซึ่งไอ้การลงมือปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนคือในคลาสในห้องเรียน แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งสำหรับการสะท้อนเรียกว่า reflection หรือ discussion นะถกสะท้อนแลกเปลี่ยนมุมมอง เป็นเหมือนกับการ sharing แง่มุมที่จะทำให้การเรียนรู้มีความลึกขึ้นนะครับ เพราะผู้เรียนได้ไม่ใช่แค่คิด แต่เอาสิ่งที่ตัวเองรู้คิดเอามาสู่ การแลกเปลี่ยนการแชร์ผ่านการปฏิบัติเล็กๆนะครับ แล้วที่ Stanford นี่จะมีข้อดีอย่างหนึ่งโดยเฉพาะในวิชาที่อาจารย์คริสติน่าได้เป็นผู้บรรยายเนี่ยเขาจะมีกระบวนการที่เรียกว่าสตูดิโอก็คือ action ลงมือปฏิบัติจริงนั้นอย่างวิชา Product Management เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นสตูดิโอซึ่งจะต้องมี mentor นะครับอย่างคนที่อาสาเข้าไปเป็น mentor เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นสตูดิโอสำหรับผู้เรียนนะครับ ให้ guideline ตอบคำถามแชร์ประสบการณ์หรือตั้งคำถามเป็นโค้ชตรงนี้ครับงั้นแล้วผู้เรียนก็จะ มีการลงมือปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ครับดังนั้นแล้ว ตัวผู้สอนจึงเป็นการสอนเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ความหมายความรู้และวิธีการนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าผู้เรียนได้เอาไป สู่การปฏิบัติรู้วิธีการที่มันเป็นแบบฉบับของเขาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น framework โดยรวมๆของที่ Stanford ที่ใช้นะครับนั้นถ้าเราพูดถึงองค์ประกอบหลักๆเนี่ยก็จะมีว่า ส่วนที่เป็น lecture นะครับ อาจจะเป็นแบบคลาสสิกแบบเดิมเนาะคือแนะนำ introduce แนะนำจะเป็นสัดส่วนใหญ่ แล้วก็มี reflect เล็กๆ แล้วก็ปฏิบัติน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็คือจะ นำมาสู่กระบวนการที่อาจารย์คริสติน่าใช้คำว่า interpersonal dynamic นะครับ หรือในนี้ใช้คำว่า interpersonal relationship training นะครับ ก็เน้นไปเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการ reflect นะครับและก็การปฏิบัติส่วนหนึ่งการแนะนำจะน้อยมากนะครับ ส่วนจุดมุ่งเน้นอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า Studio Class อันนี้เน้นไปที่การปฏิบัติส่วนใหญ่เลยนะครับจะเยอะเยอะกว่าตอนที่ทำ interpersonal dynamic นะครับแล้วก็มี ตัว reflect ตามมานะครับคือเน้นสัดส่วนโดยส่วนใหญ่เป็นการทำว่าง่ายๆแล้วก็มี reflect นะครับแล้วก็มี introduce เล็กน้อยนะครับดังนั้นแล้วนี่คือองค์ประกอบที่ ในรายวิชา product management เนี่ยได้ตั้งเป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยแน่นอนครับว่าในการเรียนรู้แบบนี้ก็เหมือนกับเราเปิดโลกทัศน์ ได้รู้ สิ่งที่ผู้สอนนะผู้บรรยายระดับโลกเนาะ world class เนี่ยเขาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ก็ได้เอากลับมาประยุกต์ใช้กับผู้ที่เป็นผู้รับบริการหรือลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาสดีให้ผมได้ พัฒนาตัวเองด้วยในทำในสิ่งที่มีความถนัดและเป็นสิ่งที่รักนะครับแล้วก็ท่านยังกรุณาให้ผมได้มีโอกาสได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนกับท่าน ได้เรียนรู้จากท่านด้วยนะครับนี่ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาสดีๆนี้แล้วก็ได้นำไปแบ่งปันสู่ในภาคที่เป็นภาครัฐอย่างเช่น ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็เป็น สำนักการศึกษาทหารของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชานะครับที่ได้มอบความไว้วางใจนะครับก็ ปีนี้ก็เดือนนี้ก็จะไปอีกครั้งหนึ่งเป็นปีที่5ติดต่อกันที่โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับ การที่มอบโอกาสดีๆถึง5ปีติดต่อกันก็เลย จะเป็นผู้ที่ได้รับ เขาเรียกว่าการเชิดชูเกียรติที่เป็นกิตติมศักดิ์ในฐานะของผู้บรรยาย นะครับซึ่งก็จะได้เข้ารับพระราชทานตัวเข็มนะครับที่ ในช่วงของการ สำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายทหารนักเรียน ปีนี้นะครับที่จะจบการศึกษาในปีนี้ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าความ ภาคภูมิใจนะครับในโอกาสที่ท่านได้มอบให้ก็ ผมจะทำหน้าที่ตรงนั้น ที่ท่านมอบให้เนี่ยอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ได้เข้าไปเรียนรู้เข้าไปผ่านเอาตัวเองเข้าไปสู่ภาคปฏิบัติกับคนที่เป็นกูรูนะครับเราเดินหลงเข้าไปในดงกูรู เราก็เป็นผู้เรียนที่ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยและการแบ่งปันด้วยนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในตอนนี้บ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับใน ตอนหน้านะในเรื่องอะไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับประสบการณ์ดีๆถ้าท่านเห็นว่าข้อมูลที่ผมได้เล่าให้ฟังในตอนนี้เป็นประโยชน์ไม่ว่ากับตัวท่านเองหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ท่านรู้จักและมีความปรารถนาดีด้วย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เขาเหล่านั้นนะไม่แน่ครับว่า สิ่งที่ท่านแบ่งปันไปให้เขาเหล่านั้นอาจจะทำให้เขาพลิกชีวิต แบบเปลี่ยนชีวิตแบบหน้ามือพลิกหลังมือเลยเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้ดีขึ้นอย่าง นึกไม่ถึงเลยก็อาจก็เป็นได้เป็นได้นะครับ อย่าลืมว่าการ แชร์ก็คือการแชร์การแบ่งปันก็คือความห่วงใยที่เรามีต่อกันนั่นเองนะครับแล้วพบกันในตอนหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ